<laughs>
เดี๋ยวได้หาเห็บกันอีก นี่ของใครกินได้ปะเนี่ย
กินเลย
แต่ฟ้ายังไม่ได้กินนะมันเหลืออันเดียวนะ
กินเลย
เหรอ
อืม
คนละครึ่งไหม
ไม่กิน
แต่มันเหลืออันเดียวนะจะเสียใจไหม
กินเลยฟังซื้อมาให้หมา กินได้กินเลย
ซื้อให้ใคร
ซื้อให้หมา
เกือบไปแล้ว
มันกินได้กินเลยเออกินเลยเนี่ยเหลืออันเดียวด้วย
เกรงใจหมามัน
อืม
<laughs>
<laughs> กินเถอะ
แต่ของเต้ไม่ได้ซื้ออะไรมา
อืมไม่ได้ซื้ออันนี้ซื้อให้หมากิน แต่กินได้กินเลย
ของใครนะ
ของหมา
คืนมาลงนี่ตรงของหมานี่แหละ
<laughs>
ย้ำบ่อยจังเลยของหมาของหมา
กินเลย
ใช่อีคำแรกมันก็น่าฟังนะ น่ากลืนลง
<laughs> กินดิกินเลย
เกรงใจหมามัน
เอออันเดียวกินเลย
อืม
<laughs>
เดี๋ยวได้หาเห็บกันอีก